สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับว่าที่คุณแม่มือใหม่ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็เป็นวันแรกของหลักสูตรของเรา และทางดิฉันเนี่ยก็ได้จองสถานที่ของโรงเรียนอนุบาล Playmobil City เอาไว้นะคะ สวัสดีค่ะอ่าสวัสดีจ้าที่บอกว่าจะยืมสถานที่ในการใช้ในการอบรมใช่ไหมจ๊ะ เอ๊ะนั่นใครอะใครมาเต็มไปหมดเลยอะโอ้นั่นน่ะสิฉันได้ยินเสียงอะไรไม่รู้โหวกเวกโวยวายข้างนอกโรงเรียนอะเอ๊ะใครมากันอะ เออฉันก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะโหยมีคุณผู้หญิงมาเต็มไปหมดเลยอะเป็นผู้ใหญ่ทั้งนั้นเลยอะจูเลียน แถมเป็นผู้ใหญ่ที่ท้องโตทั้งนั้นเลยนะอ่ะเด็กๆจ้าวันนี้จะมีคุณแม่มือใหม่มาฝึกอบรมหลักสูตรในการที่จะเลี้ยงลูกแล้วก็เลี้ยงทารกเพราะเดี๋ยวเขาจะคลอดลูกในเร็วๆวันนี้แล้วนะจ๊ะ อ่าตอนนี้เราก็มาอยู่ในห้องฝึกอบรมนะคะ ซึ่งเราได้ยืมสถานที่ห้องโรงยิมของโรงเรียนอนุบาลนี้นั่นเอง ค่ะค่ะมีอะไรให้ดิฉันรับใช้ก็เรียกได้ตลอดเวลาเลยนะคะ ตอนนี้ก็ขอให้ทุกคุณแม่ทุกคนมาแนะนำตัวมานั่งคุยกันดีกว่านะคะโอ้ยฉันตื่นเต้นจังเลยอะว่าแต่ว่าเธอนี่ท้องคนแรกด้วยหรือเปล่าคะอ๋อใช่แล้วค่ะ ฉันก็ท้องคนแรกเหมือนกันค่ะ โอ้ยฉันก็ท้องคนแรกค่ะโอ้ยดูท่าแล้วในกลุ่มของพวกเรานี่จะเป็นคุณแม่ที่เพิ่งมีน้องครั้งแรกทั้งนั้นเลยนะคะ ใช่ค่ะฉันตื่นเต้นมากๆเลย ลูกดิ้นอยู่ในท้อง ดิ้นแล้วดิ้นอีกโอ้ยโรมี่ก็รู้สึกเหมือนกันค่ะว่าน้องเนี่ยดิ้นบ่อยมาก ยิ่งท้องแก่เนี่ยน้องยิ่งเตะเอาเตะเอาเลยค่ะจั๊กจี้มากๆเลย อ่ะเอาตายแล้วคุณครูเรียกแล้วล่ะค่ะดิฉันว่าถึงเวลาที่เราต้องไปนั่งคุยกันแล้วแหละแล้วก็ต้องเริ่มเรียนกันได้แล้วค่ะ ใช่แล้วล่ะค่ะอ่ะทุกคนนะคะ กรุณานั่งเป็นนั่งตามแถวนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกิจกรรมหลักสูตรการรับมือเป็นคุณแม่มือใหม่กันดีกว่านะคะ เฮ้ยนี่อาเธอว่าเขาทำอะไรกันนะทำไมมีแต่ผู้หญิงท้องโตๆทั้งนั้นเลยอะผู้หญิงคนนี้เขากินอะไรกันเยอะขนาดนั้นนะเฮ้ยฉันว่าไม่ใช่หรอกนะจากที่ฉันได้ยินอะฉันว่าเด็กแล้วฉันว่าผู้ใหญ่ทั้งหมดเนี่ยน่าจะเป็นน่าจะมีน้องหรือว่ามีลูกไงมีลูกอยู่ในท้องอะ อ่ะก่อนอื่นนะคะดิฉันขอแนะนำตัวตัวเองก่อนดิฉันชื่ออีรีนานะคะเป็นคุณครูสอนฝึกอบรมในคลาสวันนี้แล้วก็ขอให้ทุกท่านแนะนำตัวกันเลยนะคะว่าชื่อเสียงเรียงนามว่าอะไรกันบ้างเราจะได้ทำความรู้จักมักจีกันเนาะอ่าเริ่มที่ใครดีนะ อ่าดิฉันเองละกันค่ะดิฉันชื่อโรมี่นะคะเคยเป็นนางแบบ Playmobil Next Top Model มาก่อนตอนนี้ฉันก็ท้องแรกค่ะตื่นเต้นมากๆเลยค่ะดิฉันชื่อราเชลนะคะอ๋อก็ท้องแรกเหมือนกันเลยค่ะตอนนี้ตื่นเต้นตื่นเต้น เออส่วนส่วนดิฉันชื่อชื่อบาร์นี่นะคะท้องแรกเหมือนกันค่ะยินดีที่รู้จักค่ะค่ะส่วนดิฉันดิฉันชื่อมิเชลค่ะค่ะโอ้ยท้องโตรู้สึกแพ้ท้องมากเลยค่ะค่ะส่วนดิฉันชื่อซาร่านะคะท้องท้องก็ประมาณหกเดือนแล้วค่ะเฮ้ยเธอได้ยินป้ามีคนชื่อเหมือนเธอด้วยอะซาร่าเฮ้ยนั่นน่ะสิชื่อเหมือนฉันทำไมท้องโตขนาดนั้นน่ะอุ้ยฉันไม่อยากท้องโตแบบนั้นนะ ค่ะ ต่อไปนี้นะคะ หลังจากที่เราทราบชื่อเสียงเรียงนามกันแล้ว ก็ถึงเวลาที่เราจะมาฝึกการฝึกลมหายใจกันนะคะ ในการที่จะคลอดลูกเนี่ย เราก็ต้องรู้วิธีในการที่จะกำหนดลมหายใจเข้าออกเพื่อลดความเจ็บปวดในขณะคลอดลูกนั่นเองนะคะ เว้ย เรื่องแบบนี้ฉันไม่ค่อยถนัดซะด้วยนะสิ ทุกคนกรุณานอนลงนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยค่อยๆกำหนดลมหายใจ หายใจเข้าหายใจออก เอ๊ะ ทำไมพวกเขานอนหลับอย่างเนี้ย นั่นน่ะสิมีอา ผู้ใหญ่พวกเนี้ยทำไมมาใช้สถานที่โรงเรียนเราในการนอนหลับอย่างนั้นน่ะ
เฮ้ยพวกเธอทำอะไรกันอ่ะมีตกลงพวกเขามาทำอะไรกันเหรอ
เฮ้ย เธอต้องไม่เชื่อแน่เลย มีผู้หญิงท้องโตเต็มไปหมดเลย อยู่ในโรงเรียนเรา แถมอยู่ๆก็มานอนกลางวันอีกอ่ะ อย่างนี้ก็ได้เหรอ ฉันว่าไม่ถูกต้องเลยนะจูเลียน
เออทำอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะเฮ้ยโรงยิมของพวกเราอ่ะจริงๆฉันกะจะไปเตะบอลนะเนี่ยแล้วทำไมพวกนั้นมาใช้โรงยิมของของฉันได้ยังไงเนี่ยเฮ้ยแย่แล้วแถมใช้อะไรเนี่ยมานอนหลับโอ้โหจริงๆโรงเรียนอนุบาลก็ต้องเป็นสิทธิ์ของพวกเราดิในการที่จะนอนพักตอนกลางวันถูกไหมเฮ้ยพวกพี่ๆครับพวกพี่ออกไปแล้วนะครับทำไมนี่ไม่ใช่โรงแรมนะคะจะมานอนอย่างนี้ได้ยังไงนี่มันเป็นที่นอนของพวกเรานะคะ
จูเลียน ตายละ จูเลียน มีอาและซาร่ามาเดี๋ยวนี้เลยจ้า เนี่ย คุณครูของอีรีน่าที่เป็นเจ้าของอบรมนี้นะจ๊ะ ได้ขออนุญาตใช้สถานที่แล้ว ยังไงก็ไปเล่นกันที่อื่นนะ อย่าไปกวนพี่ๆเขาเข้าใจไหมจ๊ะ เอาหรอกเหรอ ฉันไม่รู้นี่นา เอ๊ะ ใครจะไปรู้ล่ะ อยู่ๆก็มีผู้หญิงท้องแก่มานอนเล่นน่ะ ฉันก็นึกว่าจะมาแย่งสถานที่แล้วสิ
เออฉันก็คิดว่าอย่างนั้นเหมือนกันเลยฉันว่าไม่แฟร์เลยอะแล้วอย่างนี้แปลว่าพวกผู้ใหญ่กลุ่มนี้เนี่ยจะมาทุกวันเลยหรือเปล่านะ
วันนี้สนุกดีเนาะจ๊ะ เนี่ยฉันได้โอ้ยฝึกลมหายใจจนฉันเกือบจะงีบหลับไปเลยแหละ เฮ้ย ฉันก็เกือบงีบหลับเหมือนกันเลยแหละ เดี๋ยวครั้งหน้าเรามากันใหม่เนาะ แล้วเราค่อยมาเจอกันใหม่ เอ๊ะ คุณครูว่ามีคนหนึ่งที่งีบหลับไปจริงๆนะจ๊ะ ดูท่าจะพักผ่อนมากเกินไป อุ้ยขอโทษจริงๆค่ะ ดิฉันไม่ได้ตั้งใจเลยอะค่ะ จะไม่นอนหลับอีกแล้วนะคะ อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ เป็นเรื่องธรรมชาติค่ะ คนที่เขาตั้งท้องเนี่ยเขาจะรู้สึกเหนื่อยง่ายเป็นธรรมดานะคะ
เอออะไรอ่ะไม่ได้การแล้วฉันจะต้องทำอะไรสักอย่างแล้วแหละดูท่าแล้วเนี่ยกลุ่มนี้จะต้องมาเยือนโรงเรียนอนุบาลเราอีกหลายครั้งแน่ๆเลยฉันจะทำยังไงดีนะ